นี่น้อง เดี๋ยวพี่ฝากเอาเครื่องให้ลูกค้าหน่อยนะ
ได้ครับ 15 Pro Max คุณแคมนาลีครับ
ไม่ใช่ คุณเข็มนาลีคะ ขอโทษด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะ น้อง คนเราอ่ะต้องมีการพัฒนาตัวเองนะ แต่ถ้าน้องไม่เข้าใจตรงไหนอะก็ถามพี่ได้ตลอดเลย
14 Pro Max คุณคันง่ามครับ
พี่บอกกี่ครั้งแล้วไม่ใช่ คุณงาม ขอบคุณมากนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ
เมื่อไหร่จะถึงคิวเราอะ
iPhone 12 คุณคันซ่อครับ
괜찮아요.
คุณคันซอฮี Thank you goodbye นี่น้อง พี่ว่าน้องไม่เหมาะกับงานหน้าร้านแล้ว เดี๋ยวพี่ให้น้องเอาไปโบกรถแล้วกันนะ
ขอบคุณที่ให้โอกาสนะครับ ขอโทษนะครับลูกค้า ช่วยขยับรถหน่อยได้ไหมครับ
คันไหนครับ
คัน